นอกจากเธอและฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนโน้ตและพี่ภูมิสองคู่หูชูรักในชูรักชูรสค่ะ เริ่มต้นคืนนี้นะคะ เราจะพาไปตามรอยความสนุกสนาน พร้อมก้าวทันความคิดของน้องๆวัยใสวัยทีนกันค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับ บุกไปถึงถิ่นเลยนะฮะกับคุณหมอพันศักดิ์ของเรานะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะสำหรับมุกเด็ดๆนะครับและคำคมของท่าน
หลังจากนั้นก็พลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ กับเรื่องราวนะคะ ที่จะไปเช็คดีกรีความรักความสัมพันธ์ของวัยผู้ใหญ่กันบ้างค่ะ
วันนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่กับเราคุณหมออัญชุลีนั่นเองนะครับแพทย์หญิงแสนสวยครับผม
ครู่เดียวค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าถ้าจับมากเล่นมากเดี๋ยวตัดทิ้งนะ
โอ้ย
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ
ยังไงครับ
เด็กยิ่งจับบ่อยเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าแบบจับเพื่อ remind ตัวเองอะว่าจู่ฉันยังอยู่นะ
ยิ่งเริ่มยังไงก็จบเหมือนเดิมแบบนั้นเรียกได้ว่าม้วนเดียวจบแล้วก็ซ้ำกันเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ
ดูถ้าเราต้องทานผัดกะเพราไข่ดาวทุกวันทุกมื้อเนี่ยมันเบื่อมันเซ็งใช่ไหมคะ
เข้าบ้านทุกวันถ้าเกิดมันเบื่อมากเดี๋ยวเขาออกไปหาทางข้างนอกเลยยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับคุณหมอ
พรมลงไป เพื่อให้มีกลิ่นหอมอ่านและได้อารมณ์
อารมณ์อะไรครับ
โรแมนติกลึกซึ้ง
โอ้เมื่อไหร่บุรุษไปรษณีย์ไปส่งถึงอ่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีทุกคนนะฮะ คุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้เราก็ได้บุกมาโรงเรียนโปรดของเรานะครับแวะเวียนมาหลายทีแล้วติดใจครับน้องๆน่ารักกันเหลือเกินนะฮะโรงเรียนอะไรครับช่วยบอกเขาดังๆหน่อยครับ วันนี้นะครับเราจะถามว่าการบอกรักแบบไหนเนี่ย ที่หนุ่มสาววัยรุ่นเขานิยมกันนะครับจะเป็นแบบซึ้งซึ้งโอ s คูลด้วยการเขียนจดหมายหรือว่าต้องไฮเทคเทคโนโลยีจะจัดนะครับด้วยการส่ง SMS นะฮะ และแน่นอนนะฮะสองทีมที่จะขึ้นมาถกเถียงกันในวันนี้นะฮะก็อยู่กับเราข้างหน้าห้องเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาทำความรู้จักกับพวกเขาก่อนเลยดีกว่า เอาละครับ ทีมอะไรแนะนำตัวเลยครับ เจ๋งเป้งนั่นเองนะครับและทีมนี้เลยครับ
สแตมรัก
สแตมรักนะครับปะทะกับเจ๋งเป้งครับ ใครจะอยู่ใครจะไป คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินนะฮะตอนนี้ขอกัปตันทีมทั้งสองท่านขึ้นมาข้างหน้านะครับเชิญครับเชิญครับ เมื่อพร้อมแล้ว เปิดแผ่นป้ายครับ
ว้าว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 เมื่อเปิดแผ่นป้ายก็ปรากฏว่าทีมโรแมนติกอย่างสแตมรักได้หัวข้อจดหมาย ส่วนทีมไฮเทคโนโลยีอย่างเจ๋งเป้งได้หัวข้อ SMS ครับ แต่ละทีมจะออกมาโชว์ลวดลาย ประชันกันยังไง อดใจรอแป๊บเดียวหลังระดมสมองนะครับ
กัปตันครับ พร้อมไหมครับ ลูกทีมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว
เอาลุยเลยมา เอาเลยครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทีมสแตมรักนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เราก็ขอคุยกับสาวที่สวยสุดในทีมของเรานะครับ สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องปอยค่ะ
ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งส่งมาให้เราเนี่ย เราจะเห็นคุณค่าของอะไรมากกว่ากัน
จดหมายค่ะ
ส่งจดหมายมาปุ๊บความรู้สึกของหัวใจคือ
ซึ้งค่ะ
ส่ง SMS มาปุ๊บ
กดทิ้งค่ะ
เยี่ยมเลยครับพี่น้อง
ก็เชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็อยากได้มีคนส่งจดหมายให้เราก็จะรู้สึกเดียวกันว่ามันรู้สึกยังไงนะคะ เพราะมีคนคนหนึ่งทำให้เรารู้สึกสุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณมากครับคนสวยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเราไปทำตัวสวยๆของเราต่อไป ตอนนี้เนี่ยลองคุมกับทีมนี้บ้างดีกว่า ดูที่ของให้ดีเท่าเปล่านะ
หนูๆครับ ขอพี่แหวกหน่อยนะฮะ SMS สำหรับท็อปเองเนี่ย มันจะดีกว่าจดหมายได้ยังไงครับ
มันสามารถส่งได้รวดเร็วสื่อความหมายได้ดีกว่ากันนะแล้วสามารถบอกวันและเวลาที่ SMS ถูกส่งได้ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่เทคโนโลยีมันสามารถมอบให้นะช่วยเรียกคะแนนกำลังใจจากคุณผู้ชมทั่วประเทศไทยสำหรับทีมเจ๋งเป้งนะครับ
ก็ยังไงถ้าเกิดคิดว่า SMS ดีกว่าก็ช่วยให้เป็นกำลังใจด้วยครับ
เจ๋งเป้งสแตมรัก คุณผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับเจ๋งเป้งและก็สแตมรักเนี่ยก็ได้ brainstorm กันเสร็จสรรพแล้วนะครับอีกแวบเดียวมาลองดูดิฮะว่าความคิดของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ขอเบิกตัวคุณหมอฮีโร่ในดวงใจผมก่อนนะครับคุณหมอพันศักดิ์สุขเลิศขอเสียงปรบมือเลยครับ วันนี้ต้องรบกวนคุณหมอนะครับช่วยวิเคราะห์นะฮะข้อคิดของน้องๆอีกแล้วเช่นเคยนะครับโอเคครับผมสองทีมนี้ ใครอยากไปก่อน โอเคครับสแตมรักนะฮะต้อง present ก่อนขอเสียงปรบมือให้กับสแตมรักครับ
เรื่องจดหมายอันไหนซาบซึ้งกว่ากันนะครับ ผมว่าจดหมายครับ เพราะว่าคลาสสิกไม่ค่อยตกยุคเท่าไหร่ครับ
ครับ
มาข้อ 2 ครับโรแมนติก
ทีมเดียวกันปะเนี่ย
ต้องลุ้นว่าผู้เขียนเขาเขียนอะไรมาหาเรามั่ง เขียนได้ยาวกว่า ซึ่งในการเขียนนี้เราสามารถเขียนได้กี่ใบก็ได้ กี่แผ่นก็ได้ สมัยนี้ถ้าเกิดใช้อิเล็กทรอนิกส์ก็อย่างเช่นมือถือส่ง SMS ก็ได้ไม่เกิน 1,000 คำครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปเขียนส่งใหม่ครับ
ของเขาดี
สมัยโบราณเขามักจะใช้น้ำอบหรือแป้งพรมลงไป เพื่อให้มีกลิ่นหอมอ่านและได้อารมณ์
อารมณ์อะไรครับ
ความรู้สึกที่โรแมนติกลึกซึ้ง แล้วก็อนุรักษ์ความเก่าแก่ ซึ่งจดหมายนี้ถ้าเกิดเราอนุรักษ์ความเก่าแก่ไว้ก็จะไม่หายไปเหมือนโทรเลขครับ
ถือว่าเป็นการบอกรักกันนะฮะ ที่ถือว่าคลาสสิกที่สุดแล้วนะครับอยู่มานานนะครับแต่ทุกวันนี้ต้องบอกว่าโลกเปลี่ยนไปนะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีแล้วส่ง SMS เป็นเรื่องปกติลองดูครับว่าแนวความคิดของทีมนี้จะสู้ได้หรือเปล่าปรบมือด้วยครับเจ๋งเป้งครับ
ส่ง SMS เท่ครับ กระทัดรัดได้ใจความ บอกรักก็อย่างเช่นบอกผมรักคุณ สั้นๆ ง่าย ๆ เราอยากจะบอกอะไรไป เราคิดแล้ว เราแบบว่าขึ้นมาในสมอง แล้วเราแบบสามารถพิมพ์ลงไปโดยที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งเขียนจดหมายให้มันยุ่งยากครับ อยากจะส่งแบบนัดไปเที่ยวไปนู่นไปนี่มันพูดง่ายๆคือ perfect อะครับ
จะทำให้ซึ้งขึ้นครับ เพราะว่าไม่ทำให้คนรักมีขยะ อย่าทำฮาดิ เดี๋ยวแป๊ก สามารถโต้ตอบกันได้เลย ก็คือถ้าส่งไปหาอีกคนนึง อีกคนนึงก็สามารถโต้ตอบกับเราได้ เห็นป่ะ ซึ้งป่ะ ไม่ซึ้ง ตอนเย็น ส่ง SMS ไปหาแฟน บอกไปทานข้าวกันนะ ง่ายป่ะ ง่าย แต่ถ้าเกิดส่งจดหมายไปอย่างเงี้ย โห เมื่อไหร่บุรุษไปรษณีย์ไปส่งถึงอ่ะ
คุยกับน้องๆดีกว่านะครับว่ามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับ
ถ้าน้องประกาศเนี่ยมีผู้ชายนะครับส่งความรักมา น้องประกาศอยากได้ความรักในรูปแบบไหนมากกว่ากัน
จดหมายมันมีความละเอียดอะมันไม่ได้แบบพิมพ์พิมพ์พิมพ์ส่งเงี้ยมันไม่ใช่
มันใช้เวลาใช้ความปราณีตอย่างเงี้ยครับ
ใช่
นะสวยเลือกได้นะครับปรบมือกับผักกาดด้วยนะฮะ ผักกาดนี่ผัดหัวนี่ผัดกินได้ทั้งครอบครัว คนแล้วว่าสูงเท่าถังแก๊ส เราคิดว่าเราส่งอะไรให้เขาเนี่ยนะครับจะโดนใจเขามากกันระหว่างจดหมายกับ SMS ครับ
จดหมายครับ เพราะว่ามัน สื่อความหมายครับ เก็บความทรงจำดีๆที่ ได้เขียน
อะไรบอกรักได้เด็ดกว่ากันฟันธงครับ
SMS ครับ เพราะว่า SMS นะครับ มันสั้นสั้นๆจริง ๆ ครับ แต่ว่ามันได้ใจความครับ
เดี๋ยวตอนนี้คุณหมอช่วยลองวิเคราะห์หน่อยกันแล้วกันนะครับว่าบอกรักแบบไหนเนี่ยโดนใจที่สุดครับ
ถ้าเรามองระหว่างจดหมายกับ SMS เนี่ยนะครับผมต้องมองก่อนว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเด่นในตัวมันเองนะครับถ้าเกิดใช้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับได้ความมุ่งหวังมากที่สุดเวลาเราเขียนจดหมายเนี่ยนะครับเราใช้หัวใจเราใช้ความรู้สึกเราใช้ความนึกคิดแล้วก็ถ่ายทอดผ่านตามลายมือที่เขียนไปในลายมือนั้นมักจะมีชีวิตและสำหรับผู้ชายเวลาเขียนลายมือที่มีชีวิตนี้ไปให้ผู้หญิงเนี่ยโอกาสจะได้ผลนี่ค่อนข้างจะสูงเพราะผู้หญิงนั้นเขาจินตนาการสูงเขาต้องการอะไรที่จะช่วยกระตุ้นจินตนาการของเขาแต่ในขณะที่ผู้ชาย ถ้าเกิดจะสื่อสารผู้ชายให้ได้ผลดีๆนะครับผู้หญิงไม่ต้องบรรยายให้มันซาบซึ้งมากนักเพราะอีตาคนนั้นมันไม่อ่านหรอก นะครับส่ง SMS ไปเลยว่า I love you มันบอกโอเคแล้ว นะแต่ละคนเนี่ยจะมองคนละมุมมองแต่นี่หมายความว่าส่วนใหญ่เพราะผู้ชายบางคนก็เป็นศิลปินเหมือนกันพูดง่ายๆก็คือจดหมายนั้นมันเติมเต็มความรู้สึกมันเติมเต็มจิตใจมันทำให้ทุกอย่างที่ขาดไปนั้นเนี่ยเติมเต็มได้ในครั้งเดียว แต่ SMS นั้นมันมาเป็นช็อตๆมาเป็นเว็บๆและมาแล้วมันก็มาแบบแตกๆกันถ้าถามว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนไปครับโลกเราเปลี่ยนไปจากสังคมอัตนัยมาเป็นสังคมปรนัย สังคมอัตนัยคือสังคมจดหมายต้องหาเหตุหาผลหาอะไรเขียนไปสังคมปรนัยคือจำแล้วก็ท่องจำเรื่อยๆเอาแค่นี้พอนะครับมันถึงบอกว่ามันก็ดีทั้งสองอย่างและน้องสังเกตไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือในอดีตเนี่ยเราการเรียนการสอนจะเป็นแบบอัตนัย 100% ต่อมาก็เป็นปรนัย 100% ตอนนี้เป็นไงครับอัตนัยและปรนัยเป็นไง ครึ่งๆหรือว่า 70-30 แล้วก็แสดงว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีข้อดีเขาเองบางช่วงก็ต้องใช้จดหมายบางช่วงก็ต้องใช้ SMS หรือว่ารวมมัน2อันนะครับก็ใช้อีเมลไปเลยก็แล้วกันเนาะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอพันศักดิ์ด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะช่วงหน้าสนุกกันต่อครับชูรักชูรสครับผม
คุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าถ้าจับมากเล่นมากเดี๋ยวตัดทิ้งนะ
โอ้ย
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ
ยังไงครับ
เด็กยิ่งจับบ่อยเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าแบบจับเพื่อรีมายตัวเองอะว่าจู่ฉันยังอยู่นะยิ่ง
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะหากระดับความรักหรือว่าเรื่องเซ็กส์ของใครกำลังลดลงนะฮะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึง100ต้องมาติวรักเต็มร้อยกันหน่อยแล้วล่ะครับ
และวันนี้ผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรไขข้อข้องใจตอบคำถามของเรานะคะก็คือท่านพันตำรวจตรีหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลค่ะ คำถามแรกเมลมาถามว่าดิฉันอยู่กับแฟนกันมา10 กว่าปีแล้วนะคะตอนนี้มีลูกด้วยกัน4 คนค่ะปัญหาของดิฉันนะคะก็คือไม่มีความสุขเลยเวลาที่เรามีอะไรกันเพราะว่าแฟนไม่เคยเล้าโลมหรือว่าจูบดิฉันเลยนะคะพอเขาเสร็จกิจเนี่ยก็จะลุกเข้าไปเข้าห้องอาบน้ำทันทีแล้วก็นอนเลยค่ะเรื่องกิจกรรมบนเตียงก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะคะไม่มีอะไรแปลกใหม่ เริ่มยังไงก็จบเหมือนเดิมแบบนั้น
ค่ะ
เรียกได้ว่าม้วนเดียวจบแล้วก็ซ้ำกันเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะทำให้ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นเสมือนโสเภณียังไงก็
อืม ค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้ค่ะคุณหมอ
อืม
มันอัดอั้นตันใจยังไงบอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดปัญหานี้เรื่องนี้ยังไงกับสามีดีค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆเขาก็ดีนะคะ เป็นคนไม่เจ้าชู้ค่ะ สามี
ครับ
อืม
รักลูกรักเมียดีมากๆเหล้าบุหรี่นี่ก็ไม่แตะด้วยนะคะ
ค่ะ โอ
ไม่มีเที่ยวกลางคืน
้
โอ้โหประเสริฐเหมือน
เป็นผู้ชายที่
หายาก
กันนะ
ดีนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ถามว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดี
ครับ
ก็มาฟังดูแล้วความจริงก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีนะแบบได้สามีดีอะทั้งแบบ
ครับ
ใช่
รักลูกรักภรรยารักครอบครัวอาจจะมีแบบจุดอ่อน
นิดนึง
ก็คือเรื่องบนเตียงเท่านั้นเองนะ
ครับ
ค่ะ
คะซึ่งตรงนี้เนี่ยหมอว่าความจริงแล้วผู้หญิงไทยเราเองเนี่ยบางทีก็มีจุดอ่อนเรื่องบนเตียงเหมือนกันที่พบบ่อยๆเลยมากที่สุดเลยอันที่หนึ่งคือไม่กล้าแสดงออกแล้วก็ไม่กล้าสื่อสารด้วยไม่กล้าบอกด้วยอะ
ครับ ครับ ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆนะครับคุณหมอ
ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแบบหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าแบบโอ้โฮฉันต้องแอ๊บแบ๊วนะเวลาแบบอยู่บนเตียงเพื่อแบบสามีจะได้คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ผุดพองพอมันนานๆเข้ามันเบื่อลองนึกดูถ้าเราต้องทานผัดกะเพราไข่ดาวทุกวันทุกมื้อเนี่ยมันเบื่อมันเซ็งใช่ไหมคะ
ครับ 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 กินข้าวบ้านทุกวันถ้าเกิดมันเบื่อมากเดี๋ยวเขาออกไปหาทางข้างนอกเลยยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
คุณหมอมีวิธีแก้ไขไหมคะ
ใช่
ให้แบบว่าหลุดออกมาจากความเขินอายตรงนั้น
เออ
และสามารถพูดคุยกันได้
ครับ
ค่ะ
อย่างเปิดอก
อันนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยหมอว่าแอ๊บแบ๊วได้ไม่เกิน3เดือนก็พอแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
บางทีเดือนเดียวก็แบบน่าจะออกลายได้แล้วนะคะบางทีแบบเรา
อืม
<laughs> ดีครับ
มีคือเรื่องแบบนี้มันต้องมีความคิดสร้างสรรค์ไงต้อง
ค่ะ
ครับ
มีแบบครีเอทิฟใช่ไหมคะมันจะได้เหมือนแบบชูรักชูรสใช่ไหมคะ
อ่ามีรสชาติกันบ้าง
ใช่จุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายไทย
ค่ะ
ครับ
ก็คือชอบคิดว่าความสุขทางเพศของตัวเองเนี่ยต้องฝ่ายตรงข้ามเป็นคนรับผิดชอบอะเหมือนกับว่า
อืม
อ๋อ
ฉันจะมีความสุขทางเพศนี่ต้องขึ้นกับสามีต้องเก่งนะภรรยาต้องเก่งนะต้องทำให้ฉันอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่อ่ะความสุขทางเพศมันควรจะเป็นแบบของเราเราก็ควรจะรับผิดชอบเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ค่ะว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนแบบไหนถึงจะแบบมีความสุขที่สุดเลยแล้วก็มาคุยกันนะคะ
ครับ ครับ ครับผู้หญิงคนนี้
อืม
list ปัญหามาเยอะมากเลยแต่ผมว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือเขาเขียนตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไง
ก็ต้องหาเวลาหาโอกาสเหมาะๆ
จังหวะ
อันนี้ฟังดูแล้วสภาพครอบครัวเป็นยังไงคะ มีลูก4คน
ครับ
หมอว่าบางทีปัญหาหนึ่งก็คือแบบเหมือนแบบยุ่งเรื่องลูกๆหรือเปล่าลูกก็วิ่ง
ฮะ
อ๋อ
ยั้วเยี้ยไม่ค่อยมีเวลามาโรแมนติกหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม
แฟนก็เลยอาจจะแบบใช้สูตรไวๆควิกตลอดแบบ
อืม
ทำเวลาให้เสร็จรวดเร็วที่สุดก็ต้องคุยกับแฟนเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็คือเอาเวลาที่แบบเขาอารมณ์ดีๆคุยกันว่าเนี่ยแบบตัวเองนะแบบสุดยอดเลยดีแล้วคือบอกข้อดีของเขาก่อนแล้วค่อยบอกจุดอ่อนถ้าเกิดว่าเราพูดไม่ดีเนี่ยบางทีกลายเป็นแบบโกรธกันไปได้เลยนะคะเพราะบางทีผู้ชายรู้สึกแบบโอ้โหลบหลู่ดูหมิ่นว่าเขา
ครับ ครับ ใช่
อ๋อ
ไม่เก่งนะคะเพราะความจริงเนี่ยธรรมชาติของผู้ชายอ่ะส่วนหนึ่งเวลามีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยเขาจะภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีความสุข
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ ซึ่งตรงนี้โดยมากผู้ชายไม่รู้หรอกผู้ชายคิดว่าที่ทำอยู่ทุกวี่วันมา10ปีเนี่ยภรรยาฉันโอ
อืม
ดี
เคแล้วแบบ
happy ครับ
ภรรยาฉัน happy อยู่แล้วซึ่งตรงนี้ค่ะลองคุยกันบอกกับเขาดีๆนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ลองหาโอกาสหาเวลานะคะ
ครับเขาบอกว่าเวลามีเรื่องไม่ดีจะบอกกับใครเนี่ยนะครับให้ใช้เทคนิคการพูดแบบแซนด์วิช เอาเรื่องดีมาก่อน
แซนด์วิชเทคนิค
เรื่องไม่ดีพูดฟุบไปแล้วก็ตบท้ายด้วยเรื่องดี
ตรงกลาง
ใช
นะครับ
่
<chuckles>
นะฮะก็เป็นการแบบว่าใช่
มันปลอบใจใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่ารู้สึกไม่ดีรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นโสเภณี
ครับ
ค่ะ
นะคะ อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอย่าไปคิดมาก
ครับ
อืม
เคยได้ยินหลักครองเรือนหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยแบบต้องดูแลปรนนิบัติสามีใช่ไหมทำกับข้าวดูแลอะไร
ครับผม
แต่ว่าเมื่อไหร่เรื่องบนเตียงเมื่อไหร่ให้ปฏิบัติเยี่ยงโสเภณีเคยได้ยินมาคะ
ครับ เคยได้ยินครับ
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณทำแบบนั้นได้เนี่ยรับรองแบบสามีรักสามีหลง
ปัญหาที่ทีนี้ยิ่งแก้ยิ่งสนุกนะครับ
ใช่
เอาละครับตอนนี้เราก็มีอีกหนึ่งสายจากทางบ้านคุณนุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
หนูอายุ28อะค่ะ
ะ
แล้วมีลูก3 ขวบค่ะ
อืม
แล้วเวลาเราใส่เสื้อในตัวเดียวหรือแบบโป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกจะไอจูโดตลอดอะค่ะทุกครั้งที่ใส่อะค่ะ
อืม
ก็เลยจะถามคุณหมอว่ามันเป็นความผิดปกติหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ผิดปกติค่ะ
ครับ
คือคำถามนี้เนี่ยแบบหมอเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นเนี่ยจะมีคุณแม่มาถามเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช้างน้อยโด
เหรอครับ ครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของบางคนแบบเล่นจับเล่นบ่อยหรือว่ากอดหมอนข้าง
ครับ
หรือว่าถูกับเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยวัย
อืม
3-5 ขวบเนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์รวมเส้นประสาทเขาเนี่ยจะอยู่ที่อวัยวะเพศเป็นหลัก ซึ่ง
อ่า
อืม
มันเป็นพัฒนาการตามวัยของเด็ก คือเด็กแรกเกิดถึงขวบหนึ่งเนี่ยศูนย์รวมเส้นประสาทเขาจะอยู่ที่ปากใช่ไหมคะเ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นเนี่ยแบบมีอะไรก็จะเอาเข้าปากยัดเข้าปากมีอะไรก็
อ๋อ
ลองกัดลอง
จะกินหม่ำๆอะไรใช่
งับนู่นงับนี่
ค่ะ
ใช่ แล้วพอแบบ1-2 ขวบเนี่ยศูนย์รวมเส้นประสาทเขาจะอยู่ที่ก้น เด็กก็จะแบบชอบกั้นอึบ้างอึเรี่ยราดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอ
ค่ะ ค่ะ
3-5 ปีเนี่ยก็จะอยู่ที่อวัยวะเพศ
อ๋อไปอยู่
ซึ่งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีแบบเวลาเขาไปถูหรือว่าเขาไปจับอะไรแล้วมันสนุกนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจแล้วก็ไม่ตกใจ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเด็กไม่ได้มีความต้องการทางเพศเหมือนในหนุ่มสาว เพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเขายังเล็กมากอยู่นะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าน้องแบบเห็นอะไรหรือว่าเล่นอะไรแล้วมีอาการแบบอวัยวะเพศแข็งตัวหรือว่าถูไถเนี่ย
ครับ
อันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ต้องดุไม่ต้องว่าเขา
อ
ครับ
แต่ว่าให้เบี่ยงเบนความสนใจชวนไปทำอะไรอย่างอื่นไป
ืม
คุณแม่บางคนแบบตกใจกลัว แล้วบางคนไปดุลูก
อืม
บางคนแบบไปด่าลูกอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนแบบขู่ลูกนะ
ค่ะ
หมอเคยเจอคุณแม่บอกว่าหยุดนะอย่าจับอย่าเล่นเดี๋ยวมันจะเน่าเดี๋ยวมันจะหายไป
ครับ โอ
อ๋อค่ะ
ห้รือคุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าถ้าจับมากเล่นมากเดี๋ยวตัดทิ้งนะ
โอ้ย
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ
อืม
ยังไงครับ
เด็กยิ่งจับบ่อยเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าแบบจับเพื่อรีมายตัวเองอะว่า
และ
ค่ะ
จู่ฉันยังอยู่นะยิ่ง
อ๋อกลัวจะ
และ
เล่นใช่กลัวมันหายไปกลัวมันเน่านะคะซึ่งตรงนี้ก็แนะนำคุณพ่อคุณแม่ใหม่นะคะ
หายไปกลัวจะเน่า อืม
ไม่ต้องดุไม่ต้องว่าชวนเขาไปทำอย่าง
ค่ะ
ครับ
อื่นไป หรือว่าบางทีถ้าเขาแบบเล่นจูหรือว่าจับอวัยวะเพศต่อหน้าแบบคนเยอะๆก็สอนเขาบอกเขาดีๆว่าโอ๊ยหนูเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ครับ
ไม่ดีอายเขานะคะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือบางทีแบบเด็กไปเห็นอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าก็เลยไปเลียนแบบเช่น เด็กอาจจะแบบดูซีดีโป๊ดูรูป
อืม
ครับ
โป๊แล้วก็เลียนแบบหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ
บางทีแม้กระทั่งเด็กเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่มีอะไรกันนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องระวังเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า บางทีแบบในเด็กอะคือบางทีคุณพ่อคุณแม่คิดว่าแบบเด็กนอนหลับไปแล้วใช่
ไม่รู้เรื่องคิดอย่างนั้น
ซึ่งบ้านเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกชอบนอนห้องเดียวกันนอน
ห้องเดียวกัน
ครับ
ด้วยกันซึ่งตรงนี้บางทีมีกิจกรรมอะไรแบบไม่ทันระวังนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าไม่ควรจะมีอะไรกันให้ลูกเห็นค่ะเพราะบางที
ครับ
อืม
เด็กก็จะเอาไปเลียนแบบบ้าง
จริงๆแล้ว
พยายามจะไม่ให้เขาเห็นว่าเราแบบใส่โป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออตรงเนี้ยค่ะการแบบหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน
ครับอย่างน้อยก็สบายใจไปได้หนึ่งช็อตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณลูกไม่ได้ ผิดปกติหรือว่า
เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ
มีจิตที่วิปริตแล้วก็มาปิ๊งแม่ตัวเองอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
นี้เทค
เออขอบคุณ
ค่ะ
แคร์ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ในคืนนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านพันตำรวจตรีหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลที่มาตอบทุกๆปัญหาคาใจกันเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณครับ จดหมายที่ส่งเข้ามาทางรายการของเรานะครับทุกสายโทรเข้ามาด้วยรวมไปถึงคุณหมอคนสวยของเรานะครับก็จะได้รับเป็น
ค่ะ
gift set จากทางแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมสมุนไพร Extra Herbs ครับ ก่อนจากลาในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่แสนสวยด้วยนะฮะ Groove Room ซอยเอกมัยครับ
และส่งคุณเข้านอนกันด้วยเทคนิคบริหารความรักของผู้ประกาศข่าวสาวคุณนิธินาถ ราชนิยมค่ะคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีพบกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกสารพัดเรื่อง
พูดถึงความรักนะ ต้องบอกว่าวิธีบริหารรักเนี่ยสำคัญที่สุดคือเวลา เวลาสำคัญที่สุดนะคะอย่างตัวของนิธินาถเองเนี่ยทำงานค่อนข้างจะเยอะ ตื่นตี 2กว่าจะได้กลับบ้านแล้วเนี่ยกลับไปบางทีเราก็เหนื่อยเราก็อยากจะพักผ่อน แต่ว่าแน่นอนเนี่ยกลับไปเราต้องมีเวลาเสมอให้กับคุณพ่อให้กับคุณแม่ ตลอดช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นคนในครอบครัวนะคะ อันนี้เนี่ยอยากจะฝากบอกสำหรับคนทำงานเยอะๆ โดยเฉพาะคุณผู้ชายทั้งหลายด้วยนะ เวลาอย่ามาอ้างว่างานเยอะ ครอบครัวสำคัญที่สุด ให้เวลากับครอบครัวจะเป็นวิธีการชูรักได้ดีที่สุดค่ะ
ให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร